เมื่อนักท่องเที่ยวโดยสารบอลลูนเหนือคาบสมุทรเมดิเตอร์เรเนียนหวังชมทิวทัศน์ที่งดงามตระการตาในขณะที่เชื้อเพลิงใกล้หมดลงเรื่อยๆท่ามกลางการดิ้นรนเอาชีวิตรอดเพื่อกลับลงสู่พื้นดินอย่างปลอดภัยวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังนรกกลางอากาศ Survive or Sacrifice เป็นหนังปี สองพันยี่สิบ เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมที่กำลังฟังเพลงฟินๆ ฟังเรื่องผี หรือฟังสปอยหนังที่กำลังถึงฉากผี แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ลุงเท็ดขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาถูก หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้เลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลุงเท็ดรับประกันว่าได้ชัวร์ไม่มัวนิ่ม สำหรับท่านที่ใช้บริการร้านอื่น ก็สามารถย้ายมาใช้กับพวกเราได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater นะครับ เปิดเรื่องมาที่เคทเดินทางมาพบน้องสาวนามว่าลิดบนเกาะไซปรัสในคาบสมุทรเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อเตรียมตัวไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดโดยลิดมีงานอดิเรกคือเล่นโทรศัพท์เป็นชีวิตจิตใจในขณะที่เคทดูแลเธอเป็นอย่างดีในทุกๆครั้งที่เจอหน้าและเมื่อทั้งคู่เดินออกจากสนามบินก็ได้เผลอลืมพาสปอร์ตทิ้งไว้โดยไม่รู้ตัว ภาพตัดมาที่คู่รักหวานชื่นนามว่าเจคและไมราทั้งคู่มีวิถีชีวิตหรูหราและผ่านเงินไม่ต่างอะไรกับมหาเศรษฐีทั้งที่ในความเป็นจริงอาชีพหลักของพวกเขาคือต้มตุ๋นเงินผู้อื่นไปวันๆด้านของเคสที่กำลังเช็คอินในโรงแรมกลับพบว่าพาสปอร์ตของตัวเองและน้องสาวหายไปจึงทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันพนักงานโรงแรมขัดจังหวะด้วยการบอกให้ใจเย็นๆและเธอจะหาทางช่วยเหลือพวกเขาเองก่อนแนะนำให้ทั้งคู่ลงไปผ่อนคลายที่ไนท์คลับชั้นล่างของโรงแรมเคสจึงวางใจและกลับไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนได้รับโทรศัพท์จากแพทย์ประจำตัวของลีดที่โทรมาสอบถามอาการน้องสาวอีกฝ่ายบอกว่าลิดดีขึ้นมาสองเดือนแล้วและตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลจากนั้นเคสก็เดินไปพูดคุยกับลีดแต่กลับพบว่าเธอผล็อยหลับไปด้วยความอ่อนเพลียเคสจึงถือโอกาสลงไปเที่ยวไนท์คลับเพื่อหาอะไรดื่มกินเผยเห็นผู้คนมากมายที่กำลังปาร์ตี้กันสุดเหวี่ยงและในขณะที่เธอกำลังสั่งเครื่องดื่มก็ได้พบเข้ากับไมราที่เข้ามาตีสนิทและดื่มกินเป็นเพื่อนเธอโดยที่เคสไม่ได้รู้ตัวเลยว่ากำลังตกหลุมพรางของไมล่าเข้าเต็มๆก่อนที่เธอจะชวนเคสไปเต้นอ้อยอิงหนุ่มๆซึ่งมันก็ได้ผลเพราะมีชายสองคนนามว่าแอนเดียสและนิกเดินเข้ามาทักทายอย่างเป็นมิตรก่อนทำความรู้จักและพูดคุยกันถูกคอ อย่างไรก็ตามเคสขอเซลฟี่เก็บไว้เป็นที่ระลึกกับมิตรภาพมันสวยงามเป็นจังหวะเดียวกับที่เผลอทำคีย์การ์ดหล่นลงบนพื้นไมร่าที่เห็นเช่นนั้นจึงแอบเก็บมันขึ้นมาพร้อมกับส่งข้อความหาเจคอีกฝ่ายจึงเดินตีเนียนมารับมันและเก็บไว้ที่ตัวเองจากนั้นแอนเดียสป่าวประกาศว่าตัวเองมีบอลลูนลมร้อนซึ่งมันจะพาพวกเราเชยชมทิวทัศน์เหนือคาบสมุทรเมดิเตอร์เรเนียนได้ราวกับนกที่โบยบินและสามารถมองดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าได้ในระดับความสูงที่แทบไม่เคยมีใครได้สัมผัสซึ่งอาจเป็นโอกาสเดียวในชีวิตของเคสที่หาดูที่ไหนไม่ได้แม้เธอจะลังเลในตอนแรกแต่สุดท้ายก็อดใจไม่ไหวยอมติดสอยห้อยตามไปด้วยและเมื่อทั้งสี่เดินทางไปถึงจุดหมายก็พบว่าไม่มีบอลลูนอย่างที่แอนเดรียสพูดเคสจึงบอกว่าฉันส่งรูปหมู่ที่เราถ่ายด้วยกันเมื่อคืนไปให้น้องสาวฉันแล้วรวมไปถึงแชร์ location ที่ระบุตำแหน่งชัดเจนดังนั้นหากเกิดเรื่องไม่ชอบมาพากลนายสองคนได้ติดคุกหัวโตแน่ๆแอนเดรียสและนิกจึงแสดงให้เธอเห็นด้วยการนำบอลลูนที่พับเก็บไว้ออกมาก่อนใช้แก๊สฮีเลียมและไฮโดรเจนเป่าให้มันพองตัวจนเมื่อมันมีขนาดใหญ่พอที่จะลอยอยู่บนฟ้านิกจึงผูกเชือกยึดติดไว้กับล้อรถเพื่อไม่ให้มันลอยออกไปนอกทิศทางและเมื่อตรวจเช็คทุกอย่างจนเสร็จสิ้นบอลลูนก็ถูกปล่อยขึ้นท่ามกลางรอยยิ้มของทุกคนเวลาเดียวกันลิศได้รับข้อความจากพี่สาวที่แอบออกไป hang out เมื่อคืนโดยไม่เอ่ยปากชวนสักคำลิศจึงทักไปหาคริสตี้เพื่อนรักเพื่อระบายให้ฟังและบอกก็เมื่อไรที่เคสกลับมาตนจะเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าเพื่อที่ใจเธอจะได้หล่นไปอยู่ที่ตะตุ่มไม่เห็นว่าฉันหายไปด้านของเจคสวมรอยเป็นพนักงานเสิร์ฟและยืนอยู่หน้าห้องของเคสพอดีโดยเคาะประตูเพื่อตรวจเช็คให้แน่ใจว่ามีคนอยู่ข้างในหรือไม่เมื่อสบโอกาสจึงย่องเข้าไปหวังชิงทรัพย์ลิศที่ได้ยินนึกว่าพี่กลับมาแล้วจึงแอบไปซ่อนตัวตามแผนที่วางไว้แต่แล้วกลับพบว่าคนที่เดินเข้ามาคือชายแปลกหน้าท่าทางไม่เป็นมิตรเธอจึงส่งข้อความบอกคริสตี้ว่าตัวเองไม่ปลอดภัยแต่แล้วเสียงเตือนที่ดังกลับมาทำให้เจครู้ว่ามีคนอยู่ในนี้และทันทีที่เปิดดูลิศก็ฉวยโอกาสหนีออกไปหลบในห้องน้ำส่งผลให้เจคล้มเลิกความตั้งใจและจากไปอย่างเสียอารมณ์ฝั่งของเราผู้โง่เขลาเปิดแชมเปญฉลองโดยหารู้ไม่ว่าตัวเองกำลังตกที่นั่งลำบากแต่แล้วเคสเป็นคนแรกที่สัมผัสได้ว่าระดับความสูงมันผิดปกติซ้ำยังลอยออกห่างจากตัวเมืองเรื่อยๆและทันทีที่เธอบอกทุกคนนิกก็นึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองผูกเชือกเอาไว้กับล้อรถด้านหนึ่งก็จริงแต่อีกด้านดันลืมผูกไว้กับบอลลูนส่งผลให้มันลอยออกนอกทิศทางอย่างควบคุมไม่ได้เพราะความเพ้อเรอที่เกิดขึ้นส่งผลให้แอนเดรียสและนิกทะเลาะกันแต่แล้วก็ต้องหยุดชะงักกลางครันเมื่อไมร่าชี้ให้ทุกคนเห็นว่าข้างหน้ามีกังหันลมขวางทางอยู่ซึ่งใบพัดใหญ่โตของมันอาจทำลายบอลลูนลำนี้จนพังยับเยินแอนเดรียสตั้งสติและเพิ่มแรงดันให้มันลอยสูงขึ้นกระทันหันเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะในระยะกระชั้นชิดก่อนกลับมานั่งสวดภาวนาให้แคล้วคลาดปลอดภัยและทันทีที่นิกลุกขึ้นมาดูเป็นเวลาเดียวกับที่พุ่งชนกังหันจนร่างของเขาปลิวหายเข้าไปในกลีบเมฆ รวมไปถึงตะกร้าบอลลูนก็ได้รับความเสียหายเช่นกันซ้ำแอนเดรียสถูกไม้ปักจนเป็นแผลฉกรรจ์ที่ขาเคสจึงปฐมพยาบาลด้วยการถอดเสื้อตัวเองมาห้ามเลือดให้ด้านของลิศที่เห็นว่าผู้บุกรุกหลบหนีไปแล้วจึงรีบวิ่งออกมาบอก reception ให้โทรแจ้งตำรวจเนื่องจากถูกคนแปลกหน้าบุกรุกห้องและพยายามทำร้ายในขณะที่เจคฝากข้อความหาไมร่าเพื่อเตือนว่าแผนต้มตุ๋นผิดพลาดแล้วเราสองคนกำลังถูกหมายหัวตัดกลับมาที่กลุ่มผู้รอดชีวิตแอนเดรียสสอนเคสเรื่องการควบคุมปริมาณแก๊สและบอกว่าเราจำเป็นต้องประหยัดมันเพื่อให้บอลลูนลอยอยู่ได้นานที่สุดเป็นเวลาเดียวกับที่นิกรอดตายอย่างหวุดหวิดเพราะเกาะเชือกเอาไว้ทันก่อนพยายามเหวี่ยงตัวเองกลับไปข้างบนแต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดดันพลาดตกลงไปตายส่งผลให้สองสาวต่างร้องไห้เสียขวัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่นานหลังจากนั้นทั้งคู่ก็พบเข้ากับเรือลำหนึ่งจึงกู่ร้องสุดเสียงหวังให้คนที่อยู่ข้างล่างได้ยินแต่คนที่อยู่บนเรือนึกก็เป็นการทักทายจึงโบกมือกลับไปจังหวะเดียวกันแอนเดรียสที่ลุกขึ้นมาหวังช่วยส่งสัญญาณด้วยอีกคนกลับพัดตกผ่านช่องตะกร้าร่วงลงสู่ผิวน้ำแผลที่ขาทำให้ชายหนุ่มเคลื่อนไหวได้อย่างลำบากท่ามกลางคำโต้แย้งของสองสาวว่าจะช่วยเหลือแอนเดรียสยังไงดีเพราะหากโดดตามลงไปอาจไม่ได้โชคดีเหมือนคนก่อนหน้าแต่แล้วการตัดสินใจที่ล่าช้าทำให้หนุ่มเคราะห์ร้ายจมลงสู่เบื้องลึกของท้องทะเลส่งผลให้เคสกับไมร่ามีปากเสียงกันและต่างกล่าวโทษว่าเป็นความผิดของอีกฝ่ายขณะเดียวกันเรือยอชต์เริ่มแล่นห่างจากพวกเขาเรื่อยๆสองสาวที่โต้เถียงกันในตอนแรกจึงร่วมใจคิดหาวิธีให้คนที่อยู่ข้างล่างสังเกตเห็นนั่นก็คือนำป้ายโฆษณามาเขียนขอความช่วยเหลือโดยไมร่าที่มีน้ำหนักตัวน้อยกว่าต้องเสี่ยงลงไปปลดมันซึ่งก็ทำสำเร็จและกลับขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยปัญหาต่อมาคือพวกเขาไม่มีปากกาแม้แต่ด้ามเดียวเคสจึงต้องยอมเสียสละกรีดมือตัวเองและเขียนมันด้วยเลือดโดยใช้ข้อความ S O S ที่เข้าใจง่ายและกระชับที่สุดแต่ความพยายามกลับเปล่าประโยชน์เมื่อเรืออยู่ไกลเกินกว่าจะมองเห็น ด้านของลีดมีเจ้าหน้าที่จากสถานกงสุลอเมริกันเดินทางมาพบซึ่งบีบบังคับให้เด็กสาวเดินทางไปกับตนเพื่ออยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่สวัสดิการเด็กแห่งสถานทูตสหรัฐแม้ว่าลิดยืนกรานที่จะรอให้พี่สาวกลับมาก่อนแต่เนื่องจากเพิ่งเกิดเรื่องโจรบุกรุกไปหมาดๆโซเฟียจึงไม่อยากทิ้งเธอไว้เพียงลำพังท้ายที่สุดลิดจึงต้องไปกับเธออย่างไม่มีทางเลือกฝั่งของผู้ประสบภัยไมร่ากำลังทำแผลที่มือให้เคเพื่อตอบแทนที่หญิงสาวยอมสละเลือดตัวเองเพื่อความอยู่รอดอย่างไรก็ตามต่อมาทั้งคู่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์คับขันเมื่อเชื้อเพลิงดับลงและบอลลูนเริ่มที่จะเสียการทรงตัวประเด็นคือไม่มีไฟแช็กที่จะจุดมันให้ติดอีกครั้งจึงพยายามหาวัสดุรอบตัวที่ใช้แทนกันได้โดยเทวอดก้าลงในถุงยางอนามัยเพื่อใช้แทนแว่นขยายและส่องไปที่เงินจนเกิดความร้อนจากนั้นก็นำมันไปติดแก๊สจนเชื้อเพลิงกลับมาทำงานได้สำเร็จก่อนนึกขึ้นได้ว่าควรเผาอะไรสักอย่างเพื่อสร้างสัญญาณควันจึงนำชิ้นส่วนบอลลูนที่แตกหักมาเผาแต่วิธีนี้มันยากเกินกว่าที่ใครจะมองเห็นเนื่องจากบอลลูนลอยห่างจากชายหาดมาไกลหลายกิโล ด้านของลีดโซเฟียขอให้หนูน้อยพาเธอมายังจุดที่เคสอยู่แต่แล้วเมื่อมาถึงกลับไม่พบเงาของใครเลยสักคนและเมื่อย้อนดูกล้องแถวนั้นลิดจึงเห็นว่าพี่สาวขึ้นบอลลูนไปเที่ยวอย่างสบายใจเฉิบโซเฟียจึงโทรถามเจ้าหน้าที่ตามเบอร์ที่ระบุไว้ที่สำนักงานว่าบอลลูนจะกลับลงถึงพื้นดินตอนไหนอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่แจ้งว่าวันนี้ปิดทำการซึ่งแสดงให้เห็นว่าแอนเดรียสและนิกแอบขโมยบอลลูนมาใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาตเวลาเดียวกันฝั่งของผู้ประสบภัยไมร่าก็ได้ผุดไอเดียดีๆขึ้นมานั่นก็คือถอดลวดทองแดงออกจากบอลลูนแล้วนำมาเสียบเข้ากับโทรศัพท์เพื่อทำหน้าที่แทนเสาอากาศชั่วคราวส่งผลให้สัญญาณมือถือใช้งานในชั่วครู่เคสจึงรีบส่งพิกัดที่ตัวเองอยู่ให้ลิศเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ยังไม่ทันได้พิมพ์บอกรายละเอียดแบตก็หมดเอาเสียดื้อแต่มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ลิศสัมผัสได้ถึงความผิดปกติแต่ครั้นจะโทรแจ้งยามชายฝั่งก็ใช้เวลานานเกินไปจึงรบเร้าให้โซเฟียช่วยออกตามหาตอนนี้เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับพี่สาวด้านของชายฝั่งปรากฏเจ้าหน้าที่ตำรวจและทีมนิติเวชเข้าตรึงพื้นที่เนื่องจากมีผู้แจ้งเหตุว่าพบหญิงคนหนึ่งฆาตกรรมผู้ชายอย่างทารุณอย่างไรก็ตามหญิงสาวปฏิเสธและบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องก่อนอธิบายว่าผู้ตายตกลงมาจากฟ้าจนเลือดกระเซ็นมาเปื้อนตัวเธอซึ่งแสดงให้เห็นว่าศพนั้นคือนิกที่พลัดตกลงมาจากบอลลูนอย่างไรก็ตามตำรวจไม่ปักใจเชื่อกับคำให้การที่เกินจริงกลับมายังด้านของลีดโซเฟียขับรถมาที่ท่าเรือแห่งหนึ่งแต่เมื่อพบว่าไม่มีใครอยู่จึงถือวิสาสะโทรไปขอนำเรือออกไปใช้อย่างเร่งด่วนแต่กลับถูกให้รอเนื่องจากจำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญติดเรือไปด้วยจังหวะเดียวกันลิดฉวยโอกาสเอาเรือลงน้ำและพยายามจะขับมันออกไปเพียงลำพังท้ายที่สุดโซเฟียจึงต้องกระโดดลงเรือด้วยอีกคนเพราะการจะปล่อยให้เด็กออกไปคนเดียวมันเสี่ยงอันตรายเกินไปฝั่งของผู้ประสบภัยหวาดผวาให้กับแก๊สที่หมดกลางครันและมันกำลังจะตกลงกลางทะเลซึ่งอาจทำให้พวกเธอจมน้ำตายจากการหมดแรงได้ทุกเมื่อทางรอดเดียวคือต้องปลดถังแก๊สออกมาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินและทันทีที่บอลลูนแตะผิวน้ำทั้งคู่ก็ทรงตัวอยู่ด้านบนด้วยใจไม่เป็นสุขไมร่าถือโอกาสสารภาพบาปทั้งหมดในตอนที่ยังมีชีวิตโดยบอกว่าตัวเองเข้ามาตีสนิทกับเคก็เพราะวางแผนที่จะขโมยของเธอทำให้อีกฝ่ายโมโหเป็นอย่างมากแล้วรู้สึกโกรธตัวเองที่พลาดไปไว้เนื้อเชื่อใจคนแปลกหน้าฝั่งของเจคที่รู้ว่าตัวเองเสี่ยงถูกจับจึงนำเงินที่ซ่อนไมร่าเอาไว้หนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับหญิงอื่นเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาไมร่ามีค่ากับเขาเพียงเพราะผลประโยชน์เรื่องชิงทรัพย์เท่านั้นด้านของลิศที่กำลังไปช่วยพี่สาวจู่ๆเรือได้เกิดรูรั่วและน้ำก็ทะลักเข้ามาอย่างรวดเร็วจึงต้องยอมเสียสละนำมือถือไปอุดรูไว้ซ้ำใบพัดหยุดทำงานจนไม่สามารถเดินทางต่อได้จึงต้องใช้ไม้พายออกแรงแทนเครื่องยนต์กลับมาที่ฝั่งของเคทบัดนี้บอลลูนได้จมลงสู่ท้องทะเลในที่สุดทั้งสองต่างตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดสุดใจ เป็นโชคดีที่ถังแก๊สได้พยุงร่างพวกเธอไว้ส่งผลให้ผู้ที่ว่ายน้ำไม่แข็งสองคนรอดชีวิตอย่างหวุดหวิดเวลาเดียวกันเรือขนสินค้าขนาดใหญ่ได้มุ่งหน้ามาทางทั้งคู่ซึ่งอยู่ในรัศมีที่อันตรายเป็นอย่างมากและแม้ว่าจะว่ายหนีแล้วก็ตามแต่ใบพัดของเรือได้สร้างกระแสน้ำวนดูดร่างของทั้งคู่ให้จมลงข้างล่างส่งผลให้เคสและไมร่าทุลักทุเลอยู่พักใหญ่แต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่ว่ายกลับมาที่ถังแก๊สได้สำเร็จในสภาพรอแร ภาพตัดกลับมาในฝั่งของเจขณะที่เขากำลังผ่อนคลายจากการอาบน้ำมันเหมือนเวรกรรมตามสนองทันควันเมื่อหญิงสาวที่มาด้วยได้รูดซับทั้งหมดและหนีออกไปโดยที่เจคไม่รู้ตัวด้านของลิศตะโกนสุดเสียงพร้อมกับบีบแตรกู้ภัยเป็นระยะหวังให้คนที่อยู่ห่างออกไปได้ยินโดยที่เสียงนั้นได้แว่วไปเข้าหูของไมราก่อนนึกได้ว่าตัวเองพกกระจกติดตัวมาด้วยจึงใช้มันสะท้อนกับแสงอาทิตย์เพื่อส่งสัญญาณกลับไปจนท้ายที่สุดความพยายามที่จะมีชีวิตรอดมาตลอดหลายชั่วโมงก็เห็นผลเมื่อลิศเจอตัวพี่สาวและช่วยทั้งคู่ขึ้นเรือได้สำเร็จโดยที่เคทเอาแต่กล่าวขอบคุณลิศทั้งน้ำตาแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าความประมาทคือหนทางสู่หายนะเราจะเห็นได้ว่าตลอดทั้งเรื่องเต็มไปด้วยคำคำนี้จริงๆไม่ว่าจะด้วยการที่เชื่อใจคนแปลกหน้าง่ายเกินไปการที่นิกไม่ตรวจเช็คเชือกให้ดีก่อนที่บอลลูนจะทะยานขึ้นฟ้าหรือแม้กระทั่งการที่แอนเดียสขโมยบอลลูนไปใช้งานโดยที่ตัวเองไม่มีความเชี่ยวชาญมากพอทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความประมาทเลินเล่อที่หากโชคดีก็อาจรอดชีวิตกลับมาแก้ตัวได้แต่หากความประมาทนั้นเดินทางมาถึงโควต้าสุดท้ายพอดีมันก็พร้อมนำพาไปสู่ความตายได้อย่างฉับพลันอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญอีกอย่างที่เราได้จากหนังเรื่องนี้คือเมื่อมนุษย์อยู่ในจุดที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายก็พร้อมทำทุกวิธีทางให้ตัวเองรอดชีวิตอย่างสุดใจขาดดิน แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ YouTube Premium ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Survive or Sacrifice ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ สามจุดสาม คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ